อืมหืมดูจากหน้าปกก็รู้เลยว่าอัปเดตอ่ะก่อนอื่นเลยเพื่อนมาเล่นด้วยกันหน่อยได้ไหมโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูคาร์ดก่อนสิเออก่อนจะไปโอ้นี่ครับน้อง base defense โอ้ป้องกันฐานเหรอ <laughs> คือให้อะไรมาบ้างเนี่ยอ๋อให้อุปกรณ์กันครับกันพวกแบบว่าลัทธินะครับที่จะมาบุกเรามีเปิดมาด้วย blueprint นะครับก็คือที่กันป้องกันแบบอัปเกรดได้แล้วก็ที่วางเนี่ย damage เยอะขึ้นโอ้ไม่แย่นะครับสี่สิบ gem เองโอ้ถือว่าถือว่าโอเคนี่ไงมีตัวใหม่อีกตัวครับนี่คือเจ้า Berserk Berserker โอ้ให้เจ้าแบบกล่องพยาบาลมาครับโอ้ก็เก่งโอ้ครั้งแรกที่ตายทุกคนเขาจะฟื้นคืนชีพ <laughs> แต่ว่าครับมีเอ่อ เอช พี ที่น้อย และก็หิวข้าวส่วนเวลสองเนี่ยเวลาฟื้นคืนชีพเนี่ยจะได้พลังมาแบบช่วงเวลาหนึ่งเล็กน้อยส่วนเวลที่สามครับเราจะสร้างความเสียหายมากขึ้นนะเมื่อ เอช พี ของคุณเหลือน้อยอ่ะ โอ้ผมว่าเก่งตัวเนี้ย <laughs> คือฟื้นคืนชีพได้เลยทุกคนฟื้นมาปุ๊บก็เก่งเลยอันที่สองคือ Berserk นะครับเออเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนวันนี้อ่ะดูหน่อยซิว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง โอ เอฟ ซี เล่นด้วยกันไหมก็ดีนะแป๊บหนึ่งนะหมดแล้วใช่ไหมอันนั้นจะหมดแล้วนะครับโอ้อันเก่าก็ยังทำไม่เสร็จเยอะเลยนะอืมเดี๋ยวค่อยตามเก็บกันนะครับทุกคนโอเคไปเราไปลุยกันเพื่อนๆนะไหนใครอยากเล่นบ้าง <laughs> มาครับขอบคุณมากเพื่อนๆที่มาเล่นด้วยกันนะเก้าสิบเก้า day เอาเอาให้รอดนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างหาเด็กที่หายไปไม่หาละหาแล้วหาไปหลายรอบแล้วโอ้น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ตัวอะไรนกนกกระหูง <laughs> นกกระหูงคนนกอะไรอ่ะเพื่อน ไม่มีภารกิจนะวันนี้มาดูอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นแบบไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด easy easy งั้นก่อนอื่นก็หากับข้าวให้เพื่อนๆก่อนเนี่ยโอ้ คือผมพูดตรงๆนะก็ให้แค่ข้าวนะแต่ว่าเมื่อกี้ตีนกระต่ายจิกมาแล้วกันอันหนึ่ง <laughs> ไม่ให้ไม่ให้ตีนกระต่ายนะครับได้เอาไปใช้งานได้อ่าเพื่อนมามาช่วยกันตัดไม้ทำลายป่าด่วนเลยเออเพื่อนก็เขากำลังพยายามกันนะครับก็ถือว่าน่ารักมากนะครับโอเค อ่ะทุกคนสักครู่หนึ่งแล้วกันอยากรู้ว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างซึ่งจริงๆผมก็รู้แล้วแหละไปดูอ่า spoil มาเล็กน้อยนะเขาบอกว่าจะมีเจ้าตัวที่แบบอยู่เป็นแบบว่าเหมือนปีศาจนกที่อยู่ใน biome หิมะนะครับ snow แล้วก็มีชุดเกราะใหม่ด้วย แต่ว่าเราต้องหาวิหารวิหาร crafting ให้เจอก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหาให้ดูนะโอเคงั้นตอนแรกขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอคิดก่อนว่ามีอะไรนอกจากนั้นไหมโอ้แต่ว่านี่ครับนั่นคือหิมะครับโอ้เรียบร้อยก็ถือว่า เจอไวนะโอเคไม่ต้องเร่งวันไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่โอ้นี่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 อันนี้อันใหม่โอเค อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าขนนกเนี่ยจะแลกเป็นน้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิงได้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าขนนกเนี่ยก็คือหาได้จาก biome น้ำแข็งอย่างเดียวนะครับแล้วก็เจ้าปีศาจนกนะครับเวลาเรานะครับวิ่งหนีเขาแล้วก็เรารอดชีวิตเนี่ยเขาก็จะให้เป็นขนนกมา ถือว่าขอบคุณนะ <laughs> เจ้าชีวิตเราแล้วก็แลกขนนกครับเมื่อเราแบบวิ่งมาได้รอดแล้วเขาบินหายไปเลยนะครับเขาทิ้งขนนกเอาไว้เราก็เอาขนนกนะครับมาแลกจนกว่าเอ่ออันนี้จะเต็มนะครับระหว่างแรกก่อนเต็มเนี่ยก็จะให้ของมาเรื่อยๆนะทุกคนพอเต็มปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ของรางวัลเป็นเม็ดเขียวเนาะแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเก็บได้นะครับเจ้าขนนกเดี๋ยวจะลองมาใส่ดูแต่วันนี้เนี่ยอยากไปดูเจ้าตัวนกปีศาจร้ายใน Biome น้ำแข็งก่อนอะแล้วก็ชุดเกราะใหม่นะครับชุดเกราะใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะกันหนาวได้แบบ ultimate ดีนะครับดีมากๆ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับต้องมีของเรียกว่ามีอุปกรณ์ใหม่ด้วยอย่างเช่นงวงช้างนะครับเราต้องจัดการเจ้าแมมมอสเออซึ่งน่าจะยากน่าดูนะจับจัดการเจ้าแมมมอสแล้วก็เอางวงช้างกับหนังหมามานะครับอ่ะน้องคนนี้น้องเขาบอกว่าอายุแปดขวบเองอยากเล่นกับพี่มานานแล้วอยากเป็นยูทูบเบอร์นี่ผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้กำลังใจนะจ๊ะโอ้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนผมก็เลยแบบทำคลิปแบบไม่มีวันเหนื่อยเลยนะเป็นเพราะว่าทุกคนนะครับทุกคนทำไมเครื่อง lag ๆ <laughs> เครื่อง lag ๆอย่าเพิ่ง lag เฮ้ยเนี่ยเป็นเพราะทุกคนเลยนะครับผมก็เลยไม่มีวันเหนื่อยเลยในการทำคลิปนะครับเนี่ยเจออะไรแบบนี้คือฮิวใจมากเลยสบายใจแล้วสบายใจงี้ต้องวิ่งครับวิ่ง <laughs> ทำทำไมอ่ะ craft map ก่อนได้ไหมมีคน craft map วาง map ด่วนเลยโอเคเราจะได้เปิด map ได้นะครับนี่ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับจะมี biome น้ำแข็งนะครับเราอิ่มข้าวและคืนแรกก็ไม่น่าจะมีนะครับเจ้ากวางนะครับกวางร้ายงั้นคืนแรกเราสำรวจก่อนไหมคือผมว่าผมไม่ต้องสำรวจก่อนก็ได้นะทุกคนเนี่ยเนี่ยมีกล่องมีกล่องไปหากล่องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปแลกเจ้าตัวนี้ก่อนเอ่อเจ้า sack นะครับหรือว่าที่เก็บกระเป๋านะให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับ sack เราเก็บได้ห้าเนี่ยเดี๋ยวมันไม่สะใจนะครับโอ้เช้าแล้วครับโอเคมาป่ะ drop หนังหมาให้หน่อยได้ไหมผมต้องการหนังหมาหนังหมาโอ้เครื่องบินอะไรอะเครื่องบินโอเคหนังหมามาแล้วครับแป๊บหนึ่งโอ้ <laughs> มีเครื่องบินรบหล่นอยู่นี้เฮ้ยอะไรใหม่ๆมาเพียบเลยเนี่ยเจ้าหมาน่ารักเอาเพื่อนอะเอาหนังหมาไปด้วยเพื่อนไปเพราะว่าหนังหมาเอาไว้แลกของนะครับทุกคนเนี่ยเอามาให้เพื่อนด้วยเป็นไงน่ารักใช่ไหมน่ารักชิมิเลยอ่ะโอเคงั้นเอาเจ้าขากระตุยขากระตุยไปแลกของเป็น sack ครับทุกคน sack เสร็จแล้วเขาก็จะเอานี้ครับเออเอาหนังหมาเข้าไปเราจะเอาเป็นชุดเกราะคงไม่เป็นไรเนาะทุกคนเอ่อตอนนี้เนี่ยเราต้องการสิ่งที่เรียกว่าอาวุธแล้วกันนะครับอ่ะเราได้ทั้งอาวุธระยะใกล้และไกลนะทุกคนพร้อมแล้วตอนนี้พร้อมสู้โอเคก่อนอื่นเราก็อัปเกรด map ก่อนแล้วกันทุกคนอ่ะผมขอเวลาสักครู่นะครับอัปเกรดให้เต็มเลยแล้วกันนะครับเวลหกซียูครับผมเดี๋ยวถ้าเจอวิหารก็จะบอกด้วยอ๋อลืมพาไปดูเจ้าเครื่องบินเลยอ่ะแป๊บนึงนะขออนุญาตจัดการในนี้ก่อนในนี้อะไรเนี่ยทำไมมีอะไรเพียบเลยตรงนี้โอ้ว่าจะตัดให้ดูแบบตอนนู้นนะแต่ว่าก็มีอะไรน่าสนใจอยู่โอ้ยไม่ตายหรอจิ้ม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 นี่โอ้ย โอ้เจ็บเหลือเกินหวัดดีเจ้าลัทธิโอ้ย จิ้มเออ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 เรียบร้อยโอ้หมาเพียบอันนี้ดีนะทุกคนหุ้ยหุ้ยนี่งวงช้างนี่ไงผมต้องการอยู่แต่ว่าต้องไปล่ากับแมมมอสนะตอนนี้ยังเก็บไม่ได้ โอเคไฟครับไฟ it's okay โอ้โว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 ขอโทษลูกพี่โอ้นี่ไงวิหาร ผมเจอแล้วครับ โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหเดินดุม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 มาเรียกได้ว่าเดินดุมดุมกงเออตรงตรงตรงเข้ามาเรียบร้อยเจอเฉยโอ้ดวงดีชะมุดเลยอ่ะงั้นไม่ต้องอัปเกรดแล้วมั้งเนาะไม่ต้องอัปเกรดให้สุดแล้วก็ได้ครับทุกคนอัปเกรดพอได้เข้าไปก็พอนะครับ โอเค โอเคอ่าฮะโอ้หิวข้าวอ่ะหิวข้าวขอขอกินข้าวหน่อยนะเจ้าหมาน้อยสุดน่ารักโอเคกลางคืนกำลังจะมาแล้วครับนาฬิกาอ่าเราคราฟเลยแล้วกันนะครับนาฬิกาสำคัญอยู่นะโอเค อ่ะอีกหนึ่งนาทีนะครับเช้าโอเครอแป๊บหนึ่งโอ้มีคนคราฟทิศทางด้วยขอบคุณมากเลยเพื่อนเราขอ ไปสำรวจอันนี้ก่อนแล้วกันทุกคน สำรวจสิ่งที่ผมเจอเมื่อกี้เจ้าที่คราฟนะครับที่คราฟเข้าได้ยังอ่ะทุกคนถ้าเข้าได้แล้วก็ไม่ต้องอัพแล้วนะเออก็เข้าได้แล้วนี่ใช่ไหม เข้าได้แล้วครับ โอ้ดวงดีชะมุดเลยเอ๊ะแต่ว่าทางเข้าเขาอยู่ไหนอะทุกคนเอ่อทางเข้าคือตรงนี้เหรอเราต้องทุบไม้เหรอทุกคนอ้าวเข้าวิหารได้แล้วเหรอ เพื่อนทำอะไรเพื่อนขุดใช่ไหมเมื่อกี้โอ้เก่งมากเก่งมากนี่ช่วยช่วยยิงช่วยยิงอ่าอย่ามาทำเพื่อนผมนะออกไปเลย มาครับวิหารในนี้อันตรายมากทุกคนวิหารนี้อันตรายมากๆเพื่อนเราวิ่งวิ่งตีแวะมาตีอ้าววิ่งวิ่งยิงยิงยิงแวะตีทีหนึ่งแวะ เกือบตายทุกคนเกือบไม่รอดแล้ว โอเคเราได้อันนี้ครับมาต่อครับอ่าฮะ โอเคนี่ต้องต่อให้ครบนะครับข้างบนน่าจะมีศัตรูอีกครับทุกคน ผมว่าผมกลับบ้านก่อนเพราะว่าใกล้กลางคืนแล้วแล้วก็หิวข้าวมากด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาบุกกันอีกรอบนะครับโอเคครับมาเราต้องปีนขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โอ้มีคนหาเด็กให้แล้วโอ้ขอบคุณมากเลย ผมก็นะครับมาทำตรงนี้ให้โยนลงไปครับมีตรงไหนอีกไหมเราต้องเคลียร์อะไรอีกข้างบนนี้มีอีกไหมโอ้ <laughs> มีแบบนี้เลยเหรอโอ้ ของดีมากครับอันนี้เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเห็นเพื่อน <laughs> ผมเห็นเพื่อน ช่วยช่วยเพื่อนก่อนเออโอเคเราได้นี้มาครับ ว้าว <laughs> เลื่อยไฟฟ้าครับส่วนเพื่อนเปิดมาก็เป็นอะไรเป็นแซกใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะโยนลงไปปิ้ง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 เรียบร้อย นี่ครับเราเนี่ยต้องการนี่ครับอย่างที่บอกไปนะครับแมมมอสชาร์จหรือว่าเจ้างวงช้างของน้องแมมมอสนั่นเองนะครับแล้วก็วูฟนะครับก็คือเจ้าหมาป่าโปตีเลยหนังหมาโปตีนั่นเองงั้นเดี๋ยวเรานะครับจะไปหาเจ้าแมมมอสไปจัดการแมมมอสครับไปเดี๋ยวเราไปสำรวจโซนน้ำแข็งกันดูครับแต่เริ่มหิวข้าวแล้วฮะไม่เป็นไรไปเราไปโซนน้ำแข็งเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันหิวคงหิวข้าวอะไรไม่หิวหรอกความหิวมันเป็นแค่กิเลสที่เราหิวจริงๆแล้วเราไม่หิวครับอดข้าวสักสามวัน สรุปนอนชัก <laughs> อะไรเนี่ยอ่ามาแล้วครับน้ำแข็งเราก็ยังไม่มีชุดเกราะกันน้ำแข็งนะครับแนะนำว่าให้มีชุดเกราะก่อนก็ฆ่าเจ้าพวกหมานะครับหมาป่าตัวเล็กนั่นเอง อ่าตอนนี้อีกหนึ่งนาทีค่ำนะครับนี่นี่เจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ โอ้ยหนาวอ่ะหนาวอ่ะ อย่ายุ่งกับเราเลยนะคนดีเออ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 นี่ได้มาหนึ่งครับต้องการสามอันนะครับทุกคนโอเค ได้มาอีกอันหนึ่ง อืมยังไม่มาอ่ะครับเจ้าหมา โอเคสามอันแล้วครับทุกคนเหลือเวลาอีกสามสิบวิเราจะต้องไปทำที่คราฟนะครับระดับเกือบสูงสุดนะครับระดับสูงสุดคือนางหมีส่วนสุดท้ายคือแมมมอธนะครับที่มาใหม่เดี๋ยวเราต้องการแมมมอธนะครับเอาแค่ระดับเอ่อสามก็พอ เอาแล้วไงมีคนมากระแทกอีก โอเคไม่เป็นไรครับเราทำที่คราฟไปนี่ก่อนชุบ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 เรียบร้อยได้นี่ อันนี้เป็นเพียงแค่หมาป่าน้ำแข็งนะครับ ยังไม่ใช่แมมมอธไปลุยต่อลุยต่อแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ด้วยเจ้าตัวนกฮูกนกฮูกปีศาจ ตั้งแต่ต้นคลิปที่เราบอกนะครับยังไม่ได้หาเลยต้องหาตอนกลางคืนนะทุกคน เออไม่เป็นไรเราก็โอ้โหเพื่อนก็สร้างโอ้โหสวยจัง เพื่อนเก่งมาก ตุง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  มาเราต้องจัดการนะครับ โอ้แป๊บนึงนะ ตัดตัดไม้เพื่อนก่อนมา เออวันแรกมาเออเออเออมืดมืดไปดิ เริ่มได้ยินเสียงนกนะครับเมื่อกี้นกกู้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 เราไปเลยดีกว่าไหม เผื่อบางทีได้เจอนกเลยก็ได้นะครับโอเค ลองดูนะครับแล้วก็จะไปสำรวจดูเจ้าแมมมอสนะครับว่าเราเปิด map ถึงหรือยังอันนี้คือ map เอ่อเวลห้านะครับไม่รู้ถึงหรือยังถ้าถึงแล้วก็ไม่ต้องอัพนะครับส่วนถ้าไม่ถึงก็ต้องอัพเราต้องจัดการเจ้าแมมมอสโอเค อ๋อเจอแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับ โอเคโอเคแมมมอสขอโทษนะอ่าไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเปิดครับเปิดแค่นี้ก็พอ map นะครับเวลห้าก็พอแล้วเนาะยิงอีกนัดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลงไปสู้ครับ มาชุ่มชุ่มนี่เรียบร้อยงวงช้างมาไหมอ่ะ ไม่มาเลย โอ้ก็มายากนะครับงวงช้างอืมกินกินไหนตรงนี้มีขนนกไหมเดี๋ยวพาไปดูขนนกนะครับนี่ไงขนนกเจอแล้วนี่ลักษณะแบบนี้โอ้ <laughs> กำลังตามหาปืนยาวพอดีขอบคุณครับ โอ้กลางคืนกำลังจะมาครับทุกคน อ่ะกลับกลับกลับมีปืนยาวให้เพื่อนด้วยอันนี้วันนี้วันที่แปดนะครับเดี๋ยวรอสักวันที่สิบนะค่อยไปตามหาเจ้านกนะครับ อุ้ยอะไรอ่ะ นะหนูกำลังทำอยู่ในสวนน้ำแข็งโอ้ยได้กลิ่นอะไรแปลกๆเหมือนนกโอ้ยใช่เลยอะไรที่หูหนูอืมอันนี้คือที่มาของเห็ดหูหนูแต่ว่าอันนี้คือหมาหูหนู <laughs> อะไรน่ากลัวมากแสดงว่าหลังจากนี้นะครับพอมี cutscene นี้ปุ๊บใช่ไหมเราจะเริ่มเจอเจ้านกของเอ่อเจ้าตัวนั้นเนี่ยของจริงนะครับตอนนี้ยังไม่เจอเนาะเออก็ว่าอยู่นะครับเฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงทุกคน อ้า วิ่งตามเอา เรียบร้อยเป็นไงแสงแยงตาหูดูน่ากลัวมากลูกพี่ วิ่งกลับบ้านเนี่ย <laughs> โอ้ คือหลังจาก cutscene มาปุ๊บใช่ไหมเขาจะผมก็จะเริ่มเจอเจ้านกของจริงนะครับอ๋อว่าแล้วเชียวโอ้โหเกือบบ่รอดเลยนะเมื่อกี้ กระสุนมีจำกัดนะทุกคนยิงให้ระวัง ระวัง ต้องการงวงช้างสองอัน นั่นไงบอก <laughs> บอกให้ระวังโอ้กระโดดช้างกระโดดสูงไปไหนเนี่ยบอมบอมโอเคเรียบร้อยงวงช้าง drop ไหมอะ งวงช้างไม่ drop เลยครับ โอเคตอนนี้ช้างเราจัดการสองตัวแล้วนะต้องรออีกประมาณสองวันนะครับเขาถึงจะเกิดใหม่อ่ะคืนนี้เดี๋ยวผมลองนะครับลองไม่กลับบ้านดูดีกว่าอ่า หลังจากวันที่สิบเนี่ยเขาจะเริ่มเจอเจ้านกนะครับนกนกอะไรเรียกว่านกนกอีเหว่าหรือเปล่า <laughs> นกอะไรอยู่ในน้ำแข็งเนี่ย เออโอเคเลิกวิ่งก่อนเพราะว่าเก็บพลังวิ่งไว้วิ่งหนีนกเก็บพลังวิ่งไว้วิ่งหนีนก นกเขาจะมาลักษณะยังไงเอ่ย โอ้นี่ครับทุกคน โอ้แบบนี้เลยอ๋อเขาจะมองเห็นเราครับคือถ้าเขามองมองมองเห็นเราแบบนี้คือโอ้ โอ้โอ้โดน คือผมโดนน้ำแข็งด้วยทุกคนโอ้ยโอ้ย ตายโถ <laughs> โถอ่ะงั้นคลิปนี้ประมาณนี้นะผมก็สรุปอัปเดตน่าจะครบทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าช้างแมมมอธเนี่ยน่าจะหายอีกนานนะครับเจ้างวงช้างงั้นเราไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับประมาณนี้น่ากลัวอยู่นะ <laughs> โอเค see you ครับ